มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อสวเคารพมติประชาชนโหวตพิธาเป็นนายก เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 13 กรกฎาคม ที่รัฐสภาในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 โดยมีนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภา ทำหน้าที่เป็นประธานสภาในการประชุม หลังการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก ได้เปิดให้สสและสวอภิปรายโดยใช้เวลาอภิปรายประมาณ 6 ชั่วโมง จากนั้นเวลา 15:50 น.นายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานรัฐสภากล่าวว่าสมาชิกได้อภิปรายคุณสมบัติครบทุกฝ่าย เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดแล้ว ขอปิดการอภิปรายและจะดำเนินการออกเสียงลงคะแนน จากนั้นให้เปิดลงมติโดยเรียงตามลำดับตัวอักษรพบว่าเสียงเห็นชอบสส310 คน สว 13 คน ส่วนไม่เห็นชอบสส148 คน สว 39 คน งดออกเสียงสส39 คน สว 159 คน รวมความเห็นชอบ 323 คะแนน ไม่เห็นชอบ 182 งดออกเสียง 198 คะแนน สวที่ลงมติเห็นชอบ 13 คน คือนายแพทย์ไกรสิทธิ์ ตันติสิริน พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา นายเฉลาพวงมาลัย นายสากีพิทักษ์คุมพล พลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยาง นางประภาสีสุฉันทบุตร นายพีรศักดิ์พอจิต นายพิสารมานวพัฒน์ นายมนเทียนบุญตัน นายวันชัยสอนสิริ นายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ นายสุรเดช จิรัตติเจริญ นายอัมพลจินดาวัฒนะ เปิดรายชื่อสวเคารพมติประชาชนโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ